ดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ ก็ saga เนี่ยครับถือว่าเป็น saga ที่สำคัญมากของดาบพิฆาตอสูรเลย เพราะว่ามันเป็น saga ที่จะเฉลยหลายๆปมฮะ detail สำคัญหลายๆ อย่างในเส้นเรื่องหลักเนี่ย มันจะถูกเปิดเผยใน saga นี้ครับผม ถ้ามึงไม่ดู saga เนี่ย มึงพลาด มึงต้องดูมันสำคัญบอกเลย ก็ที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือพวกซีนที่เป็นซีนเบาสมอง ซีนตลกอะไรพวกเนี้ยรูปลักษณ์ของตัวละครอ่ะมันก็จะมีความแบบน่ารักบ้องแบ๊วเพื่อให้ได้มาซึ่ง feeling ของความเบาสมองฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็เป็นมาตั้งแต่มังงะแล้วครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่มังงะเขียนมาถึงตรงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อนิเมะเริ่มทำหรือเปล่า พอเห็นอนิเมะมี feeling แบบว่าเด็กชอบก็แบบว่าอ่ะก็ใส่ซีนจำพวกนี้ไปบ้าง ผมไม่แน่ใจนะ ก็ใครมีข้อมูลก็บอกผมได้นะ ในซีซั่นนี้นะครับก็ไม่มีเซอิสึไม่มีโนสุเกะ ผมรู้สึกว่ามัน drop ลงนะใน part ของความเบาสมองอะ แต่ความเบาสมองอะมันก็ยังอยู่ในระดับที่ดี มันก็ดีสำหรับการที่บอกว่าไงอะ เอาตัวละครเรียกเสียงฮาประจำเรื่องออกแล้วก็ใส่ ไอ้หนุ่มหน้าตึงขี้เวียง ไอ้หนุ่มหน้ามึนพูดจาเอื่อยๆและสาวน้อยหุ่นสะบึม สุดดีดประมาณเนี้ยผมว่ามันโอเคเลยนะ ซึ่งผมว่ามันดีนะสำหรับคนที่อาจจะรำคาญเซอิสึที่แม่งชอบโวยวาย งอแงตลอดเวลา แต่สำหรับผมชอบเซอิสึอะผมก็เลยจะรู้สึกว่าซีซั่นเนี่ยมันรู้สึกขาดขาดหายหายไปหน่อยครับก็เดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวละครสำคัญสำคัญ ใน ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบกันนะครับผม คือซีซั่นเนี่ยตัวละครหลักสำคัญสำคัญนะครับผมส่วนมากก็ล้วนแต่เคยมีบทบาทในภาคก่อนๆมาแล้ว คือมีน้อยถึงน้อยมากบางตัวละครก็คือออกมาแค่แป๊บๆแล้วก็จากไปก็ไม่ได้มีแบบความสำคัญอะไร มากเท่าไหร่ แต่ในหมู่บ้านช่างตีดาบในศึกครั้งเนี่ยพวกเขาก็ได้แบบว่ามีบทบาทเด่นมากขึ้นครับผม เริ่มที่เกนยะเลยละกัน คือเกนยะเนี่ยเป็นนักล่าอสูรที่สอบติดมาพร้อมกับทันจิโร่เซอิสึอิโนสุเกะคานาโอะเลยก็คือตอนนั้นอ่ะผ่านกัน 5 คนก็คือเป็น 5 คนนั่นแหละ คืออย่างคานาโอะเราก็รู้ไงว่าคานาโอะก็คือ อยู่กับชิโนบุอยู่ในเรือนผีเสื้อ ส่วนทันจิโร่เซอิสึอิโนสุเกะก็จับกลุ่มกันไปสู้กับอสูร นะ ส่วนเกนยะเขาก็จะไปอยู่กับเกียวเมครับผมหรือเสาหลักหินผาครับอย่างที่เราเห็นใน ฉากจบของภาครถไฟนิรันดร์นะและเกนยะก็มาเจอกับทันจิโร่อีกครั้งในศึกหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยฮะซึ่งสไตล์การต่อสู้ของเกนยะผมบอกเลยว่าโหผมโคตรชอบเลยนะคือเขาอ่ะจะมีการใช้แบบว่าไงอ่ะปืนลูกซองอ่ะควบคู่ไปกับดาบด้วยอ่ะปลาคนคอนนี่หว่าคือที่เขาอ่ะใช้ปืนลูกซอง ในการต่อสู้กับอสูรด้วยมันเป็นเพราะว่าเขาอ่ะไม่สามารถใช้ปราณอะไรได้เลยครับผมแต่มันก็นะโคตรเท่โคตรอันตรายเลยเยี่ยมแล้วเกนยะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ใน skill การต่อสู้ของแม่งบ่อยมากๆครับผมเริ่มต่อที่หนึ่งเลยก็คือมันจะมีซีนหนึ่งครับผมที่เกนยะแบบสวดมนต์อปตปัตถิเยอปติเทเทนะไม่ใช่บทสวดนี้นะเขาก็สวดมนต์อะไรของเขาไปแล้วจู่ๆสักพักเขาก็แบบวาร์ปหายตัวไปเลย โคตรเท่อะอันนี้คือช็อตที่หนึ่งนะช็อตที่สองก็คือจู่ๆเว้ยแม่งก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาครับผมแล้วมันก็แบบมีเขี้ยวมีเล็บงอกประหนึ่งอสูรคือแม่งกลายเป็นอสูรอะแล้วไปบวกอะซึ่งพอผมรู้แล้วผมก็รู้สึกว่าโหมึงเอางี้เลยเหรอแต่มันก็แบบบ้าดีเดือดดีผมชอบนะคือแน่นอนว่าตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน ดาบพิฆาตอสูรอะในฝั่งผู้ชายอะผมชอบเซอิสึที่สุดแต่พอการปรากฏตัวของเกนยะปุ๊บเชี่ยตำแหน่งของเซอิสึแม่งก็เริ่มสั่นคลอนขึ้นมาแล้วนะ <laughs> ต่อมาครับผมสองเสาหลักที่อยู่ในภาคนี้ครับผมที่ต่อสู้ในศึกเนี่ยเริ่มจากคนแรกเลยมุยจิโร่สไตล์การต่อสู้ของเขาก็จะแบบเท่ๆ คือนิ่งขรึมตลอดเวลาแต่การโจมตีคือแบบโคตรโหดอะเวลาเขาฟันแบบปราณมองเนี่ยเขาจะแบบชึบชึบชึบโหดนะส่วนวิสลีนะเขาก็จะมาเวประมาณแบบสาวน้อยเวทมนต์อะคือเหมือนไม่ใช่นักดาบอะเหมือนเขาเป็นสาวน้อยเวทมนต์มากกว่าแล้วดาบของนางอะก็จะแบบว่าเป็นเหมือน ยังไงอะมันยึกยึกยื้อยื้ออะมันสามารถแบบบิดงอได้อะแล้วแบบเวลาต่อสู้คือตวัดอะ นี่แม่งแบบจริตสาวน้อยเวทมนต์ชัดๆอ่ะคือใส่เพลงเซเลอร์มูนเข้าไปประกอบการต่อสู้ของนางนี่คือแม่งใช่เลยนะเว้ยและที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมนั่นก็คือตัวละครในส่วนของช่างตีดาบฮะอย่างคุณฮากาเนสึกะเนี่ยจากที่เราคุ้นเคยว่าเขาแบบเป็นคนที่ตีดาบให้ทันจิโร่และเขาก็มาจะหัวเสียทุกครั้งครับเวลาที่ทันจิโร่ทำดาบหักบ้างหายบ้างคือเขาเนี่ยเราก็ได้รู้จักพี่แกมากยิ่งขึ้นอ่ะก็อย่างที่ในเรื่องนี้บอกครับผมก็คือช่างตีดาบก็ถือว่าเป็น หน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้กับนักล่าอสูรเลยนักล่าอสูรเขาแบบ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปต่อสู้กับอสูรใช่ไหมแต่ช่างตีดาบอ่ะเขาก็ทำอาวุธหมายถึงตีดาบออกมาให้ดีที่สุดอะเพื่อที่นักล่าอสูรจะได้แบบว่า ใช้ต่อสู้กับอสูรได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดอะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะที่เขาให้ความสำคัญกับตัวละครช่างตีดาบไม่แพ้กับนักล่าอสูรเลยหรือแม้กระทั่ง ไอเด็กนั่นอะ มันชื่ออะไรวะผมเรียกว่าไอเด็กกระโปรงกันคือช่วงแรกๆอ่ะผมรู้สึกรำคาญแม่งนะคือด้วยความแบบเด็กอ่ะแต่ไอตัวเด็กเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะและก็ ฉาก flashback ของเสาหลักครับผมอันนี้ถือว่าสำคัญมากฮะคือจากภาคก่อนๆอ่ะก็จะเห็น flashback ของเสาหลักอย่างชิโนบุเคียวจูโร่แล้วก็อุซุยเนาะ ซึ่งสาวคนเนี่ยเขามีจุดร่วมเหมือนกันก็คือทั้งสามคนเนี่ยเขาเกิดมาในตระกูลที่แบบว่าสูงศักดิ์อ่ะปัญหาชีวิตที่เขาประสบพบเจอมันก็จะเป็นปัญหาแบบชนชั้นสูงไงแต่คราวเนี่ย flashback ของเสาหลักที่ปรากฏในภาคของหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยก็จะเป็นปัญหาชีวิตแบบ ชนชั้นกลางค่อนไปถึงยากจนบ้างนะก็เริ่มจากคนแรกเลยก็คือซาเนมิถึงแม้ว่าซาเนมิจะไม่มีบทบาทอะไรเลยในภาคนี้แต่ว่าเกนยะมันเป็นน้องของซาเนมิฮะก็เลยแบบว่ามี flashback ด้วยคือซาเนมิอ่ะทั้งครอบครัวเขาเหลือกันแค่2พี่น้องนะก็คือซาเนมิกับเกนยะแถมทั้งคู่ก็แบบเสือกผิดใจกันด้วยอ่ะแต่ผมดูแล้วก็รู้สึกว่าคือถ้าใครอ่ะที่ได้เห็นแบบ first impression ของซาเนมิแล้วรู้สึกว่าโคตรเกลียดแม่งเลยอ่ะคือพอดู flashback นี้ปุ๊บอ่ะคุณอาจจะรู้สึกกับตัวละครนี้เปลี่ยนไปก็ได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะต่อด้วยมุยจิโร่ครับผมที่ผมว่าเรื่องราวของเขาอ่ะแม่งน่าสงสารที่สุดแล้วอ่ะคือด้วยสิ่งที่เขาเจออ่ะมันทำให้เขาแบบความจำเสื่อมแล้วก็ หมดศรัทธาในคุณธรรมข้อหนึ่งที่ครอบครัวเขาอ่ะเคยพร่ำสอนไว้ตลอดเวลาและการปะทะกับเกียโกะฮะถือว่าเป็นแบบจุดเปลี่ยนสำคัญของ ตัวละครนี้เลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยมิสซิริครับคือเสาหลักคนอื่นอะที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาอาจจะเครียดเรื่องที่ต้องแบกชื่อเสียงวงตระกูลไม่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดตั้งแต่เด็กอะแต่แม่นี่เครียดเรื่องอะไรรู้ไหมเครียดเรื่องความรักครับแต่ก็เข้าใจได้อะเพราะว่า คือมิสซิริอะเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เขาก็อยากสมหวังในความรักกับใครสักคนที่รับได้ในสิ่งที่เขาเป็นอะคือมันไม่แปลกเว้ยที่เราอะต้องการใครสักคนที่เขารับได้ใน สิ่งที่เราเป็นอะอย่างเช่นผมเนี่ยก็โสดนะครับจีบได้ ในส่วน flashback ของเหล่าอสูรนะครับก็จากที่ผ่านๆมานะพอนึกย้อนไปถึง flashback ของอสูรคนอื่นๆที่ผ่านมาผมว่าแทบทุกตัวมันมีจุดร่วมเดียวกันเลยก็คือแม่งมีปัญหากับคนอื่นในสังคมจน หันไปศรัทธาในความชั่วร้ายและสำหรับ ฮังเทงูเนี่ยก็เป็นอสูรข้าขึ้นอีกตัวหนึ่งนอกเหนือจากเกียโกะนะคือเราเห็นได้ชัดเลยว่าไอ้ฮังเทงูเนี่ยมักจะชอบแบบทำตัวหงิงหงิงน่าสงสารตลอดเวลาแล้วก็จะชอบตัดพ้อว่าตัวเองนี่น่าสงสารนะปั๊บชีวิตมันอะไรขนาดไหนอยู่บ่อยๆใช่ไหมแล้วพอเห็น flashback ของฮันเทงูแล้วอ่ะคือเขาอ่ะจะเป็นคนชอบลักเล็กขโมยน้อย แล้วก็จะชอบแบบตัดพ้อว่ากูจะขโมยของได้ยังไงกูเป็นคนดีนะมือมันจกไปเองโหคือมันเป็นเหตุผลที่มัน nonsense มากอ่ะคือร้อยทั้งร้อยอ่ะมาฟังอ่ะดูก็รู้แล้วว่าแม่ง nonsense แต่ผมลองคิดดูแล้วนะคือฮันเทงูอ่ะผมว่านะเขาน่าจะแบบว่าไงมีภาวะบกพร่องทางสมองอะและดูจากการพอเป็นอสูรแล้วอะสามารถแยกออกเป็น 4-5 ร่างอะไรอย่างนั้นอะซึ่งแต่ละร่างก็มีนิสัยต่างกันด้วยแล้วอะผมก็เลยแบบ มีความคิดแบบสันนิษฐานเองนะไม่รู้ว่าคนเขียนเขาตั้งใจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็คือแม่งต้องเป็นโรคหลายบุคลิกแน่ๆหรือไม่ก็อาจจะแค่แบบว่าแค่ตะกะป่วยเฉยๆแต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความบกพร่องของสมองอะแหละแต่แค่ว่าในยุคสมัยที่ฮันเทงูยังเป็นคนอะโลกมันยังไม่แบบมีการตระหนักเรื่องสุขภาพจิตอะไรเท่าไหร่หรอกนะส่วน flashback ของมูซันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ นอกจากว่ามัน ไม่โง่อะโง่ชิบหายควายเว้ย <laughs> ก็โดยรวมแล้วผมว่าซีซั่น3ก็ภาพสวยแอคชั่นมันเพลงประกอบชวนขนลุกเหมือนภาคก่อนๆเลยก็เยี่ยมฮะโดยเฉพาะฉากสุดท้ายครับผมที่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตร epic มากสำหรับผมเลยนะเราลงมาจาก flashback ของ มุยจิโร่เลยก็คือ ตอนที่เนซึโกะโดนแสงแดดเผาอะคือสำหรับผมผมว่าซีนเนี้ยมัน impact นะและเชื่อว่า Ufotable อ่ะเขาก็คงอยากจะให้แบบว่าไงอะอยากจะให้ซีนเนี่ยเทียบเคียงกับซีซั่นแรกของตอนที่19ที่ทันจิโร่เผด็จศึกรุยอ่ะแต่สำหรับผมผมว่ามันยังสู้ไม่ได้เท่าไหร่นะก็สำหรับดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนะผมให้9เต็ม10ครับผมส่วนใครที่ยังไม่รู้นะว่าสามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนผมบอกเลยว่า จบแค่นี้ดีกว่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง J-HERO ด้วยนะครับผม ไปละ สวัสดีครับ